พันปากมันเลยพี่พันปากมัน ยังไงก็ตายอ่ะไม่เหลือหรอก
ได้ปลา ไปขวานะไปขวานะ
มันพันปากมาแล้วมันอยู่แล้ว ไม่รอด
โอ้ย โอ้ย
สวิงสวิงได้ตัวแน่เลย ต้มยำต้มยำอร่อย เอาล่ะนอกจากได้เล่นหมึกแล้วยังได้เล่นประสาทด้วย
เล้งใช่ไหมเนี่ย
ไอเล้งไอเล้ง จับสายพี่จับสายจับสายยกเลย
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะพี่
เดี๋ยวตักให้
เฮ้ยได้กินแล้วเย้
อุ้ยขาด
ไม่ทันตักเลย
เฮ้ยนิดเดียว
นิดเดียวเอง
นิดเดียว ไม่เป็นไรพี่
ตักไม่ทัน
ไม่เป็นไรพี่ เฮ้ย
ได้กินปลาแล้ว
นิดเดียว
ยังไงก็ได้อย่ามากินของหมู
อะไรจะตักพอดีเมื่อกี้ตักไม่ทันมัน
สัตว์เอ้ยกระโดดเป็นอันนี้เลยตุ้มตุ้ม โหเหี้ยแม่งกัดโหดเหมือนกันนะเนี่ยสัตว์ถ้าไปเล่น